กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สองร้อยสามสิบหก ประจำเช้าวันอังคารที่แปดเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบห้า รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันอังคารเป็นหลวงพ่อเขียนค่ะ ด้านหลังพระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปรายการที่สองจ้ะ รายการที่สองหลวงปู่สุขค่ะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเกศชโยค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่หลวงปู่ทวดหลังเตารีดค่ะ ปีศูนย์ห้านะคะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้า พระกุวัดพลับค่ะ พิมพ์ตุ๊กตาจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จเก่านะคะ ต่อไปรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดเป็นพระกิ่งชินบัญชรค่ะ ใต้ฐานนะคะพี่ๆค่ะ กริ่งชินบัญชรจากรายการที่แปดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อรวยไหว้ข้างนะคะ มีต่อโค้ดเก้าหกค่ะ หลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะ รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆค่ะ พ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ รายการที่สิบจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระยอดธงค่ะ ต่อไปสิบสองจ้ะ สิบสองหลวงปู่ฟั่นอาจาโรค่ะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องค่ะ ปีสองห้าสามสี่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่พระรอดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาจ้ะ รุ่นเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์ค่ะ หลวงปู่สวงรายการที่สิบห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นสมเด็จเก่านะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางสามเส้นค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทัดนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทัดค่ะรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นสมสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ด พระขุนแผนขี่หงส์พรายค่ะ พระขุนแผนขี่หงส์พรายหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามจ้ะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญธุดงค์หลวงพ่อปานนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นพระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขจ้ะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมจ้ะ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่พี่ขาเนื้อดำค่ะ จ้ะต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ รุ่นสองค่ะพี่ๆค่ะปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะด้านหลังนะคะพี่ขารุ่นสองปีสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ปีสองสี่หกเก้าค่ะพี่ขาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะรายการพิเศษรายการที่สองค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ห้าร้อยบาทจ้า ครบแล้วทั้ง ยี่สิบห้า รายการนะคะพี่ๆ แล้วก็รายการพิเศษ สอง รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ